Peter Pan, that's what they call me. I promise that.
ค่ะวันนี้กลับมาเจอกับหมิวอีกแล้วนะคะ วันนี้หมิวจะพาเพื่อนๆมากินไข่ปลานะคะ เป็นไข่ปลาคาเวียร์แล้วก็ ไข่ปลาแซลมอนนะคะ ที่กินเหลือเนาะหมิวก็เลย คิดวิธีว่าจะทำยังไงดีนะเพราะว่าหมิวไม่อยากเอาทิ้งนะคะ ก็เลยจะมากินกับลูกชิ้นนะคะ กับชีสนะคะ แล้วก็มีแกงเขียวหวานนะคะ แล้วก็มีหนังหมูนะคะเพื่อนๆ ก็มี แฮม นี่ มาค่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะ จะกินกับอะไรก่อนดีนะ เดี๋ยวในช้อน อันนี้เป็นไข่ปลาแซลมอนนะคะ เดี๋ยวจะลองกินกับอาหารคาวนะคะ ว่ามันจะอร่อยไหมเนาะ <laughs> นี่นะ มา กินกับอะไรก่อนดีอะ กับลูกชิ้นดีกว่า อุ้ย นี่เห็นไหม เห็นไหมที่รัก แล้วก็ใส่น้ำจิ้มลงไปด้วยดีกว่า อู้ มาค่ะ กลืนน้ำลายแล้วนะเนี่ย มา นี่ เค็มๆนะเพราะว่า ไข่ปลานี่เค็มมาก ต่อไป ไข่ปลาคาเวียร์ อันนี้อร่อย อุ้ย ขอไป มาค่ะ มันจะหกไหมอ่ะ เอา มาค่ะ ใส่ปากเลย มันก็อร่อยดีนะ ตอนนี้ ผ่านนะคะหรือว่าไข่ปลาเนี่ยกับลูกชิ้นก็ถือว่าผ่านนะคะ ต่อไปกินกับข้าวเลยดีกว่านะ เพราะว่ามันตกใส่ข้าวแล้ว <laughs> อันนี้เป็นสีดำเดี๋ยวใส่สองสองอันเลยดีกว่า นี่ อุ้ย มือไม้สั่นไปหมดแล้วนะ เห็นไหมที่รัก นี่กับข้าวนะคะเพื่อนๆ อู้ น่ากินมากเลยเนาะ มาค่ะ มายัดใส่ปากเลยดีกว่า กรุบกรุบกรุบ อร่อยอ่ะ กับข้าวอร่อยนะคะก็ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยเนาะ โอเค ถือว่าผ่านนะคะ ต่อไปเดี๋ยวตอนนี้เพ่งเล็งนะคะว่าจะเอาอะไรดี เอาหมูดีกว่า อันนี้เป็นแฮมนะคะเพื่อนๆนี่แฮม ไข่ปลา สีดำ อุ้ย มือไม้สั่นไปหมด ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปด้วยนะคะ อืม เค็มนะ ข้างในมันเค็มด้วยเนาะแล้ว แล้วแฮมอ่ะมันเค็มนิดนึงอ่ะ นะคะก็จะกินกับแกงเขียวหวานไก่นะคะเพื่อนๆนี่เดี๋ยว เออใช้ช้อนนี่แหละ นี่ดีกว่า แต่ท้องเสียไหมเนี่ย นี่ใส่ลงไปเลย ลงไปฟุต ว้าว นี่นะคะ มาค่ะ <laughs> ดูแฟนหนูยิ้มอ่ะ มันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะคะ ก็อร่อยดีนะ ผ่านผ่านผ่านทุกอย่างผ่านนะคะ คือตอนนี้กินไม่หยุดแล้วนะ ต่อไปก็เป็นชีสนะคะ ชีสนี้นะเป็นแคลอรี่น้อยนะคะเพื่อนๆ ทุกคนสามารถกินได้ อู้ กินก่อน หิวไหมที่รัก
หิว
ยืมตัวมาราคาจ่ายค่าตัวแพงมากนะ นี่ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ เค็มๆอ่ะ แต่ก็ถือว่าผ่าน แกะกินให้หมดเลย ต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะกินกับหนังหมูเพราะว่า มันแข็งอ่ะเพื่อนๆ แข็งมากอะ เห็นไหม มากินดีกว่า แต่จะกินกับนี่นะคะ น้ำนมตรามะลิ เดี๋ยวมาลองกินนะคะว่ามันจะเป็นยังไง อู้ <laughs> อุ้ย เอาเดี๋ยวจะทำยังไงดีอะ ทำสีดำดีกว่านะ ไข่ปลาไข่ปลากับน้ำนมนะคะ เค็มๆกับหวานๆ มันก็พอเข้าได้นะ เข้ากันได้ <laughs> ก็ไม่ใช่เข้ากันได้ พูดผิดพูดถูกเลยนะ อันนี้ไม่โอเคอ่ะ อันนี้กับนมไม่โอเคนะคะ แต่อันเนี้ย ได้อยู่ ก็ถือว่าผ่านนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะก็คือทั้งหมดนะคะที่หมิวกินมาทุกอย่างก็อร่อยหมดเลยนะคะยกเว้น แซลมอนกับน้ำนมนะคะ ไม่ไม่ผ่านนะคะเพราะว่า รสชาติมันเปลี่ยนแบบไม่อร่อยเลยอ่ะอันนี้ก็อร่อยนะคะแต่อันนี้ไม่ได้ลองกินเพราะว่า มันแข็ง นะคะอันนี้ก็อร่อยอันนี้ก็อร่อยชีสก็อร่อยนะคะคือทุกอย่างโอเคนะคะยกเว้นน้ำนมกับแซลมอนปลาแซลมอนไอไข่ปลาแซลมอนนะคะ ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปแล้วนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะถ้าเพื่อนๆคนไหนเพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มิวด้วยนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย